วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์ PDF นะครับเป็น Word นะครับแบบไม่เพี้ยนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ถ้าหากเราได้ไฟล์ PDF มานะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่า เรามีไฟล์ PDF นะครับ แบบนี้นะครับ เราอยากจะ แปลงเป็นไฟล์ Word นะครับ ทำยังไง ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ เว็บไซต์ใช่ไหมครับ แปลงไฟล์ใช่ไหมครับ แปลงไฟล์ PDF เป็น Word นะครับ เราก็จะ ใช้บริการนะครับเว็บเหล่านี้ใช่ไหมครับ แต่ว่านะครับวันนี้มีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ เรานะครับ จะทำนะครับเป็น2ขั้นตอนนะครับ ปกติเราก็จะทำขั้นตอนเดียวก็คือ เข้าเว็บตรงนี้แล้วก็ เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการแปลงไฟล์เลยนะครับ เป็น Word เลยนะครับ บางครั้งมันเพี้ยนนะครับ บางครั้งมันเพี้ยน ครับให้ลองใช้วิธีของผมดูนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราจะแปลง PDF นะครับให้เป็นรูปภาพก่อน จากนั้น นำรูปภาพเอาไปอัปโหลดเข้า Google Doc นะครับ แล้วก็ แปลงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ ทำเป็น2ขั้นตอนนะครับ เพื่อ ไม่ให้ PDF นะครับที่เราแปลงนะครับเพี้ยนนะครับ มาทำกันเลยนะครับ นี้เป็นวิธีของผมนะครับ ผมก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วผม search คำว่า pdf Candy นะครับ คลิกเลย pdf candy เพิ่มไฟล์ PDF ผมเพิ่มไฟล์ PDF เข้ามา จากนั้นให้เราทำการแปลงไฟล์ PDF เป็น JPEG นะครับ เป็น JPG นะครับ เป็นรูปภาพนั่นเอง เอาคุณภาพสูง แปลงเลยนะครับ แปลง PDF เป็น JPG ก็ ดาวน์โหลด เอาตั้งชื่อรูปนี้ครับ ตามนี้ คลิกดู เราก็จะได้รูปภาพนะครับ ตัวหนังสือแบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ เข้าไปที่ Google Drive นะครับ คลิกเลย Google Drive เข้าไปที่ Google Drive นะครับ ไปที่ไดรฟ์ของคุณ เข้ามาที่ Google Drive นะครับ ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพเข้ามาใน Google Drive นะครับ คลิกขวา อัปโหลดไฟล์นะครับ ไฟล์รูปภาพที่เราทำการแปลงนะครับ อัปโหลด เมื่อไฟล์รูปภาพนะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการคลิกนะครับ ที่รูปภาพจากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการเปิดด้วย Google เอกสารนะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบนะครับจากรูปภาพก็แปลงเป็นเอกสารนะครับ นะครับ ข้างบนเป็นรูปภาพนะครับ ก็นะครับแปลงเป็นเอกสารนะครับ ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ ใกล้เคียงนะครับ ต้นฉบับนะครับ เราก็ปรับแต่งนะครับ อะไรอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับผมนะถ้าใครมีวิธีดีๆนะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับผม วันนี้สวัสดีครับผม